เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว
ก็อยากให้รู้สึกว่า คือพี่ปิ่นรู้สึกว่าตัวพี่เองอะค่ะ ไม่เป็นคนที่อยากต่อสู้กับใครนะคะ แต่ว่าเขาไม่จบเลย คือรู้สึกว่าเขาไม่ไม่จบนะคะ พอไม่จบปั๊บแล้วประเด็นนะคะ มันเริ่มแบบเหมือนเพื่อ protect ตัวเอง แต่ยิ่งทำให้พี่อะเสียชื่อเข้าไปอีกค่ะ ในหลาย ๆ ประเด็นที่เอ่อเมื่อวานที่เห็นนะคะค่ะ อย่างเช่นประเด็นแรกที่เขาบอกว่าเออแบบสัญญาไม่ตรงกันกับของเรานะคะ ซึ่งสัญญาทุกทุกอย่างค่ะ มาตรฐานของเราอะค่ะ เราเปิดมาถึงขนาดนี้แล้วค่ะ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้วนะคะ สัญญาของเรามีคู่ฉบับค่ะ สัญญาเป็นสัญญาคู่ฉบับ คุณต้อมอะค่ะ เซ็นทุกหน้า พี่ปิ่นเซ็นทุกหน้านะคะ ก็ต้องมีก่อนเซ็นก็ต้องอ่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ฉบับต้องตรงกันค่ะ ถ้าบอกว่าไม่ตรงกันช่วยเอามาให้พี่หน่อย ว่าอันไหนไม่ตรงคะ เพราะว่าคนอื่นๆมองเขาจะมองว่า เอ๊ะโรงพยาบาลเลอลักษณ์เออแบบหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าเงี้ยค่ะ ก็คือประเด็นนี้นะคะ คือสัญญาไม่มีคำว่าไม่ตรงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความเป็นพรีเซนเตอร์ที่เขาบอกว่าเขาอะค่ะ เป็นสัญญาของพรีเซนเตอร์ไม่ใช่สัญญารีวิว แต่จะบอกค่ะว่าในเรื่องของเอกสารนะคะ เป็น paper ค่ะ มันเห็นชัดค่ะ ยืนยันได้ด้วยเอกสารนะคะ จะแคปชั่นโชว์ก็ได้นะคะว่าเขียนว่าเป็นสัญญารีวิวชัดเจนนะคะ แต่เมื่อเวลาที่คุณสวยลงตัวแล้วค่ะ ก็สัญญาต่อก็คือว่าจะเป็นตัวแทนให้เราโปรโมท ซึ่งเป็นทั่วๆไปจะเป็นแบบนี้ค่ะ ว่าจะจะแบบเป็นสัญญารวมแล้วกี่กี่กี่ปีอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่สัญญาหลักพรีเซนเตอร์เป็นสัญญารีวิว แล้วในหัวข้อสัญญาค่ะ ถ้ากลับไปอ่านจะเห็นเลยค่ะ หัวข้อที่หัวข้อที่อยู่ในพี่เอาพี่จำหัวข้อไม่ได้นะคะ จะเขียนชัดเจนค่ะว่าสัญญาตาม step ของโรงพยาบาลเลยนะคะ ก็จะมีก่อนทำหลังทำซึ่งหลังทำทันทีอะไรเงี้ย มันก็คือเงื่อนไขอยู่แล้ว มันหัวข้อนั้นมันก็ cover อยู่นะคะ ค่ะ เราค่ะ มันก็อันนี้ก็คือเรื่องของพรีเซนเตอร์ซึ่งเขาเขาอ้างว่าเขาอ้างว่าแบบเป็นพรีเซนเตอร์เขาไม่ได้เป็นรีวิว แต่หัวข้อสัญญาที่เซ็นคือสัญญารีวิวชัดเจน แล้วก็บอกว่าคุยกับเราแล้วว่าเป็นพรีเซนเตอร์เราต้องจ่ายตังค์เขานะคะ ซึ่งเอ่อของโรงพยาบาลเลอลักษณ์เราทำมานานค่ะ ในเรื่องของดารามาทำศัลยกรรมแล้วรีวิวอะค่ะ ปกติเราจะทำให้อย่างดีที่สุด เต็มที่ที่สุด แต่จะไม่เคยมีค่าตอบแทนใดๆอยู่แล้ว หลักการของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาบอกว่าเขาเคยคุยกับเราแล้ว เรื่องของขอ ค่ะ เอ่อ เรื่องของว่าเราจะต้องให้ค่าตอบแทนเขา อันนี้บอกเลยค่ะว่าไม่เคยมีการคุยเลย มีแต่เขาอะอยากจะทำกับเรา เพราะว่าเขารู้ว่าผลงานของคุณหมอโรงพยาบาลเลอลักษณ์ ผลงานดีค่ะ เขาอยากทำกับเราจริงๆ ไม่เคยมีเรื่องเงื่อนไขของการจะขอเงิน เออ ไม่ใช่ขอเงินค่ะ เรื่องของที่ว่าเขาจะคุยกับเราแล้วว่าเราต้องจ่ายตังค์ให้เขา แล้วเราไปขอร้องเขาว่าอย่า อย่าให้เสียตังค์เลย ไม่เคยมีประเด็นนี้เลยค่ะ ซึ่งสาเหตุที่พี่ออกมาชี้แจงครั้งนี้ พี่ คือพี่รู้สึกว่ามันไม่จบอะค่ะ แล้วเหตุผลมันเริ่มแบบห่างออกจากความเป็นจริงมากขึ้นไปอีกอะค่ะ ซึ่งจะทำให้เราเสียชื่อนะคะ ก็เลย ก็เลยมา เอ่อ ก็เลยมาชี้แจงค่ะ คือพี่เคยโทรไปหาเขาค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เขาออกรายการคุยแซ่บโชว์แล้วไปร้องไห้ ซึ่งเขาก็ยังมารีวิวกับพี่แบบครบ สิบสี่ วันครบอะไรก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็บอกสวยมาก หนูชอบมาก ทุกอย่างดีมาก แล้วก็ไปร้องไห้ พี่ก็เลยโทรไปหา ติดต่อครั้งนั้นคือครั้งสุดท้าย แฟนเขาเป็นคนรับอะค่ะ นั่นแหละ แล้วเขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยบอก เขาก็เลยบอก เขาพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พี่โทรไปหา บอกทำไมทำแบบนี้อะคะ เราก็ยังรักกัน เราก็ยังดีๆกันอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ พี่บอก ไม่ คือเมื่อวานไปออกข่าวแบบนี้พี่เสียชื่อนะคะ พี่ก็คุยกับเขาดีๆ นั่นคือครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาเสียหายจากการไม่ได้งานรีวิว พี่ก็บอกโรงพยาบาลจะเสียหายหนักกว่านั้น เขาก็ เขาก็เลยบอกว่า เออ เขาเสียหายไปสองงาน แต่ไม่ได้เป็นการยกเลิกสัญญานะคะ เป็นการขอเลื่อนเฉยๆครับ ก็คือเขาไม่ได้โดนยกเลิกอะค่ะ อันนั้นคือครั้งสุดท้ายที่พี่พยายามคุยแล้วอะ เราจะให้พี่ไปทำยังไงกับเขาอีกอะคะ ต้องการคำขอโทษจริงหรือเปล่า หรือเขาพี่ไม่ไม่เข้าใจว่าคำขอโทษน่ะ คือตัวพี่อะค่ะ คำขอโทษที่เคยบอกเสมอเลยค่ะ ว่ามันไม่ได้ยากหรอกจะพูดคำว่าขอโทษ แต่ว่า แต่ว่าเหตุผลนะคะว่า คือยังไม่รู้เลยว่าเราจะเริ่มต้นขอโทษเขาตรงไหนยังไงอะค่ะ มันเรายังไม่ได้ทำอะไรผิดหลักเกณฑ์หลักการใดๆเลยนะคะ
เหมือนอย่างพี่ต้อมบอกว่าอยากจะให้ลบคลิปบางคลิปที่เหมือนเขายังไม่
เขาบอกก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นคือยังสวยไม่เสร็จ
นะเออเขายังไม่เขายังไม่ไอยังไม่พร้อมเลย
เออเราเราลบไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะ เราลบเลย คือพี่ปิ่นบอกน้องๆเลยให้ลบไปแล้วคลิปหนึ่งคลิปที่อยู่ในห้องผ่าตัดที่เสร็จทันที พี่ปิ่นก็ยังบอกกับการตลาดค่ะว่า เออ ให้ลบคลิปนี้ออกนะนะคะ บอกว่าให้รีบลบเลย เพราะว่าอะไรที่พี่ไม่เห็นด้วย พี่ก็บอกว่ามันไม่ มันไม่สวยนะ ลบแล้วอันนั้นก็ยังไม่ได้แบบมีคนดูอะไรเยอะ ส่วนคลิปที่ปรากฏอยู่นะคะ บน TikTok ของพี่ปิ่นด้วยซ้ำไปนะคะ อันนั้นก็เป็นคลิปที่ขึ้นวอร์ดแล้ว ขึ้นห้องพักแล้ว ซึ่งหลังทำทันทีปกติการรีวิวจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นธรรมดา
ในกรณีเคสแบบนี้ได้มีการแจ้งกันก่อนไหมครับว่าเออพอหลังทำเสร็จแล้วจะมีการนำภาพไปไปเผยแพร่นะอะไรแบบนี้
มัน คือมันมันจบที่สัญญาค่ะ สัญญาหัวข้อที่เท่าไหร่นะน้องหนุ่ม
ข้อที่สอง
คือสัญญาระบุ
หัวข้อที่สอง
สัญญาระบุชัดเจน
ชัดเจนใช่ไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
ใช่ไหมครับ
อ่านสัญญาให้ฟังหน่อยค่ะว่าเราจะลงลงครบ
ครับผม
จบไปใกล้
ค่ะ
อ๋อครับผม
ใกล้ๆคุณปิ่นได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าในในสัญญาจะเขียนว่าอ่าตั้งแต่วันที่ทำสัญญานะครับผู้ให้สัญญายินดีให้ผู้รับสัญญาบันทึกคลิปวิดีโอภาพนิ่งข้อความเสียงไลฟ์สดทั้งก่อนทำและหลังทำนะครับก่อนทำขณะทำและหลังทำเพื่อใช้เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลงานหัตถการของผู้ให้สัญญาเพื่อสื่อถึงการให้บริการโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางรวมถึงเทคโนโลยีทันสมัยการให้บริการที่ดีและมาตรฐานด้านความปลอดภัยโดยผ่านสื่อต่างๆเช่น Facebook ของโรงพยาบาลเลอลักษณ์การไลฟ์สด Instagram แล้วก็กลุ่มปิดศัลยกรรมต่างๆ แล้วก็รวมถึงรายการโทรทัศน์หนังสือพิมพ์นิตยสารป้ายโฆษณาวิทยุกระจายเสียงหนังสือและสื่อหรือช่องทางอื่นๆตามที่ผู้รับสัญญาเห็นสมควร
อันนี้คือ
รวมถึงสื่อต่างๆ
ค่ะ อันนี้คือประเด็นสำคัญอ่านที่มายาวแต่ว่าประเด็นว่าตามที่ผู้รับสัญญา
ใช่ครับ ตามที่ผู้รับสัญญาเห็นสมควรรวมถึงสื่อต่างๆที่ผู้ให้สัญญาบันทึกไว้เองในขณะที่ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเช่น
ใช่
Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ครับอันนี้คือ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะครอบคลุมในเรื่องของสัญญาทั้งหมดครับ
คือ คือน้องอ่านอาจจะดูยาวค่ะ ข้อความที่สำคัญนะคะก็คือเอ่อเขาจะยินยอมนะคะ ตามที่ผู้รับสัญญาเห็นสมควรผู้รับสัญญาก็คือโรงพยาบาลเลอลักษณ์ใช่ไหมคะ
โรงพยาบาล
ดังนั้นเนี่ยหัวข้อนี้มันจบแล้วค่ะ ตรงจุดที่ว่าอ่ะแบบตามตามแต่เวลาที่เราต้องการ คือตามขั้นตอนนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในสัญ
แล้ว
อืม
แปลว่าในสัญญาระบุชัดเจนก็สามารถที่จะนำภาพตอนหลังทำเสร็จออกมาเพื่อที่จะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เผยแพร่ได้
และทางนี้ก็ยืนยันว่าในภาพที่บอกว่าไม่สวยนั้นได้รับนำออกไปแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืมในส่วนที่ออก
เอาออกภาพนั้นหลัง
ส่วนที่ส่วนที่มันมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น คือตอนทำเสร็จใหม่
ใช่
ๆที่ยังอยู่บนห้องผ่าตัด
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ครับ
อันนั้นคือเอาออกไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกไม่กี่ชั่วโมงนะครับประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนะครับหลังจากที่ทางอ่าเขาเราเห็นด้วยแล้วก็พี่ปิ่นเห็นแล้วก็ทางคุณส้มเขา
หลังจากเผยแพร่ไป
feedback มาว่าเอ้ยอยากให้ลบคลิปนี้
อืม
แล้วพอเขา feedback ว่าเอ้ยเราก็เห็นว่ามันมันไม่ควรที่จะอยู่ในสื่อเนอะเราก็ลบไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนนี้ได้แจ้งเขาได้แจ้งให้คุณต้อมทราบหรือยังครับว่ามีการลบจากโรง
ครับผม
พี่บอกแล้วค่ะพี่
พยาบาลลบไปแล้ว
แจ้งเรียบร้อยแล้วครับ
บอกค่ะ พี่บอกกับเอ่อผู้จัดการของเขาค่ะ บอกว่าเออพี่ปิ่นเห็นด้วย พี่ปิ่นลบอันนี้ให้นะคะอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็เห็นว่าอันอื่นที่ลงอยู่บนวอร์ดนะคะ มันจะได้เห็นหลังการทำแบบขึ้นวอร์ดแล้วอะไรแล้ว แล้วมันไม่ได้ดูแบบอะไรเลย ซึ่งปกติเลยอะค่ะ มันก็เป็นการลงรีวิวกับคนไข้ทุกเคสแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ เราก็เลยไม่เข้าใจว่า เออ
แต่ก็ยังมีคลิปที่ออกมาเผยแพร่ในโซเชียลของทางโรงพยาบาล
โอเคแล้ว
แต่ว่าเป็นคลิปที่คือพี่ต้อมสวยแล้วถูกไหมคะ
ค่ะ
หลังเสร็จทำเสร็จแล้วระยะเวลาที่ทำเสร็จแล้วมีระยะเวลาที่ทำ
หลังทำเสร็จที่แบบว่าคลิปที่เผยแพร่ คลิปที่ทางโรงพยาบาลเผยแพร่เป็นคลิปที่หน้าเข้ารูปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เอ่อ ไอ้ ไอ้รูปแรกที่ลงอะนะคะ ก็ขึ้นวอร์ดแล้วนั่นก็คือเห็นว่าหลังการทำอะค่ะ
ค่ะ
หลังการทำแล้ว เอาทุกอย่างออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าแบบเนี่ยคนไข้ท่านอื่นๆนะคะ มันเป็นการ การรีวิวนะคะ มันจะได้เห็นว่าหลังทำแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ มันไม่ได้ดูน่ากลัวเลยนะคะ พี่มองว่าจะได้เห็นว่า เอ้ย ความเปลี่ยนแปลงคืออะไร ซึ่งหลักการของรีวิวมันเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ
คือทางโรงพยาบาลเห็นสมควรว่าสามารถนำเผยแพร่ส่วนไหนได้ก็จะทำแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับสัญญาที่บอกว่า
ใช่ค่ะ
ทางทางโรงพยาบาลเห็นว่าผู้ผู้รับเอ่อผู้รับสัญญายินยอมด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในขณะที่ตอนเซ็นสัญญาก็คือได้อ่านข้อตกลงร่วมกันแล้วก็เซ็นพร้อมกันต่อหน้ากันทั้งหมดใช่ไหมคะ
คือการเซ็นสัญญาค่ะ คือพี่ปิ่นเป็นคนเซ็น เพราะพี่เอกสารมันมาจากโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ให้เขาอ่านค่ะ แต่ว่าพี่คือจำไม่ได้แล้วว่าเซ็นต่อหน้ากันหรือเปล่า แต่ว่าเขาอ่าน อันนี้อะไรที่ไม่ใช่ความชัดเจนพี่ก็พูดไปตามตรงนะคะ
อ่า
เพราะว่างานของพี่เวลามัน มันไม่มีเวลาจริงๆนะคะ
อืม
แต่ก่อนสำคัญที่สุดคือก่อนเซ็นนะคะ เขาต้องอ่าน นั่นก็แล้วก็เขาก็เซ็นทุกหน้านะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็จะเชื่อว่าเขาน่าจะอ่านทุกหน้าแล้ว
ใช่ค่ะ มีผู้จัดการของเขาด้วยนะคะ
ในสัญญาก็คือมีการระบุออกมาก็คือเหมือนกันทั้งสองฝ่ายคือสัญญากันคนละเล่ม
ซึ่ง คู่ฉบับไงคะ
พูดเป็นเป็นคู่สัญญา
ถูกไหมคะ มันต้องเป็นคู่สัญญาคู่ฉบับ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเขาบอกว่าของเขาไม่เหมือน พี่ปิ่นขอสัญญาที่เขาไม่เหมือนมาแสดงกับพี่หน่อยค่ะ
คือเชื่อว่าสัญแล้วก็แล้วก็เรื่องสัญญาที่บอกว่าเป็นสัญญารีวิวเขียนชัดเจนว่าเป็นสัญญารีวิวไม่ใช่เป็นแค่พรีเซนเตอร์เพราะเขาต้อง
แล้ว หัวข้อก็เขียนชัดเจนค่ะ แคปให้ดูได้ค่ะหัวข้อเขียนชัดเจนแล้วพี่ปิ่นอ่านให้ก็ได้ค่ะ
อ่าน้องอ่านให้ทีนึง
วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัญญาการสนับสนุนการเป็นรีวิวประชาสัมพันธ์ ด้านศัลยกรรมของโรงพยาบาลเลอลักษณ์
อืม
หัวข้อ หัวข้อใหญ่ที่สุดคือตรงนี้ ไม่มีคำว่า พรีเซนเตอร์
พรีเซนอืม
ค่ะ แต่ว่าในหลักการของ เอ่อ พวก อินฟลูเอนเซอร์ หรือดาราเข้ามาเป็นคนทำศัลยกรรมกับเราอะค่ะ หลังจากสวยแล้วเขาก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราตามระยะเวลาอยู่แล้วนะคะ
วันนี้ไม่สบายใจอะไรบ้างครับถึงต้องออกมาโต้
อืม ก็ที่พี่ปิ่นเรียนแต่ข่าวว่ามัน
อืม
มันหลายครั้งแล้วอะค่ะ รู้สึกว่ามันไม่จบสักทีนึง แล้วก็เริ่ม เริ่มหาเหตุผลให้กับตัวของเขาเอง ซึ่งมันทำให้โรงพยาบาลเราเสียชื่อ เช่นบอกสัญญาไม่ตรงนะคะ สัญญา สัญญาไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็บอกบอกว่า เออ แบบเรื่องของไม่ได้เป็นสัญญารีวิวนะ เป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งมันไม่ใช่อะค่ะ แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายที่พี่ปิ่นไปขอร้องเขาว่าอย่าคิดเขาเลย ซึ่งมันไม่เคยคุยเรื่องนี้เลย แล้วอยู่ดีๆเขามาพูดในประเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยจำเป็นต้องแบบชี้แจงนะคะ
แน่นอนว่าหลังจากที่ออกมาชี้แจงในวันนี้ค่ะจะมีการติดต่อไปทางพี่ต้อมไหมคะ
เออ คือพี่ พี่ไม่รู้จะติดต่อไปเพื่ออะไรอะค่ะ แล้วก็พี่ไม่ใช่คนแข็งที่จะบอกว่าฉันยืนแข็งอยู่อย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ แต่พี่คิดว่าแบบจนถึงตรงนี้แล้วค่ะ เขาก็ออกไปชี้แจงตาม สื่อต่างๆมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เราอยากชี้แจงบ้างในมุมของเรา
ใช่ค่ะ ก็เลยอยากจะชี้แจงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือพี่ปิ่นขอพูดตรงนี้ว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เราก็ดูแลกันอย่างดีนะคะ ในวอร์ดนี่ดูแลจะนอนกี่คืนจะยังไงอยากจะทานอะไร คือเราพิเศษให้หมดนะคะ ดูแลกันอย่าง happy ที่สุด ยังจะไปเที่ยวกันด้วยกัน ไปทานข้าวก็ไปทานด้วยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เข้าใจเลยค่ะว่า ประเด็นมันไปที่เขาไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ที่เขาไปร้องไห้อะ
อืม
คืออยู่ดีๆก็ไปออกทั้งๆที่มารีวิวกับเราก็ชอบผลงานแบบ
อืม
อืม นั่งกับเราคุยกับเราดีๆก็
ก็เชื่อว่าผลงานที่เราทำออกไปก็เป็นที่พอใจสำหรับเขาด้วยเช่นกัน
เขาชมตลอดค่ะ รวมทั้งแฟนเขาอะค่ะ ก็บอกว่าหาแผลไม่เจอเลย งานสวยมาก ความช้ำอยู่ไหน แล้วก็ตัดกรามไปรอบนึงแล้ว ตัดกรามไปแล้วสี่เดือนก็มาดึงหน้านะคะ เราก็รอเขาจนเขาบอกว่าพร้อมเมื่อตอนถ่าย เอ่อ ถ่ายหนังเรื่องมนต์รักลูกทุ่งจบนะคะ อันมนต์รักลูกทุ่งนั้นนะคะ ก็หน้าเขาก็ยังไม่ได้ทำ
อืม
นะคะ แล้วเขาบอกเขาสวยอยู่แล้ว เออ เขา เอ้ย ไม่ เขาพูดว่าไงนะ เขาบอกว่า คนเขาเสีย เสียใจกับแฟนคลับเขา สามสิบ ปี
อืม
ใช่ไหมคะ ก็ไม่เห็นความสวยของเขาอีกแล้ว ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับหน้าเขาทำนองนั้น พี่ก็เลยมองว่า
อืม
เออ แบบ เขา เขาสวยแล้วนะ พี่คิดว่าเขาสวยอะค่ะ
ในมุมนี้ก็คือเขาบอกเขาบอกว่าเขาเสียชื่อเสียงที่เขาสะสมมาสามสิบปีในวงการบันเทิงหลังจากมาทำหน้ากับทางเราตรงส่วนนี้คือส่วนเขาเขาอยากให้เราทางเราขอโทษเรื่องมุมนี้ด้วยหรือเปล่าซึ่งเราก็ยืนยันว่าเขาเขาเขาพอใจที่เราทำออกไปแล้ว
ค่ะ เขาเสียชื่อ พี่ปิ่นมองว่านะคะ ไม่ใช่ความสวย เขาเสียชื่อเพราะตัวของน้องเองหรือเปล่า ถ้าพูดตรงๆนะคะ ความสวยอะมันประจักษ์ค่ะ มันเห็นชัดอยู่แล้วว่าเขาสวยขึ้นจริงๆนะคะ แต่ว่าพี่มองว่า อืม ความเสียชื่อของเขามันเกิดจากความ ความศรัทธาของคนต่างหาก ใช่ไหมคะ คนเราอะค่ะ จะสวยไม่สวยจะดีมีจนยังไงค่ะ หัวใจสำคัญนะคะ ค่ะ นิสัยอะค่ะ นะคะ แบบคนเราอะไม่ต้องดาราหรอกค่ะ คนนิสัยแบบนึง คนทำไมถึงคบอีกแบบนึงทำไมคนไม่คบคะ เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
เขาเป็นที่ชื่นชมอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
มัน มันสำคัญที่ตรง ตรงที่
อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่บอกว่าทำผมมามาทำผมแล้วก็ผมไม่ขึ้นเป็นแผลอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ คือการผ่าตัดดึง ดึง ดึง ดึงหน้านะคะ ดึงคิ้ว แต่หน้าแผลเขาเนี่ย แผลเขาเนี่ยค่ะ เขาเคย เขาเคยดึงหน้ามาแล้ว แต่จริงก็ไม่ได้แจ้งเรา พี่เห็นตอนหลังที่ว่าแผลเขามีรอยเย็บมาแล้วอะค่ะ แต่เนื่องจากปกติเราจะไม่มีแผลหน้าหูเลย จะเป็นที่เดียวที่ทำซ่อนแผลไปในรูหู คือคุณหมอคือสุดยอดจริงๆ อ้าว แต่พอพี่เห็น อ้าว ทำไมมีแผลขอบหู แต่ว่าแผลเนียนมากนะคะ อ้าว ก็กลายเป็นว่ารู้แล้ว เขาเคยดึงหน้ามาแล้วนะคะ แต่ส่วน ส่วนที่เป็นคิ้วอะค่ะ ตรงบริเวณคิ้วของเขาอะ ตรงเนี้ยค่ะ ที่จะต้องดึงขึ้นไปกับตรงหางๆนะคะ เอ่อ ตรงขมับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของ การการดึงอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอพยายามเลี่ยงวิธีการที่จะตัดรากผมอยู่แล้ว ซึ่งจะจะเลี่ยงวิธีการที่ทำให้ผมไม่ขึ้นอยู่แล้วนะคะ จะมีเอ่อการการผ่าตัดก็ระวังเรื่องนี้อยู่แล้วไม่รบกวนการการการเสียหายของเส้นผมเลยของการรากผมเลยนะคะ รวมทั้งเรื่องของ ใช้วิธีแม็กค่ะ แม็กแม็กในการเย็บ คือเพื่อเพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้โดนรากผม เป็นวิธีที่ทันสมัยที่สุดนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเอ่อพวกเส้นผมรากผมอะค่ะ ถ้าแพทย์ทางด้านเส้นผมรากผมอะค่ะ จะรู้ว่าต้องสามเดือนไปแล้วนะคะสำหรับแผลนะคะ ความกว้างขึ้นมานิดนึงมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ บางแห่งอะค่ะ แผลดึงคิ้วมาอยู่หน้าผากด้วยซ้ำของเราซ่อนไปหมดไม่ ถ้าสังเกตดีๆจะไม่เห็นแผลเขาเลยนะคะ เราใช้เทคนิคที่ดีที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วก็แก้ไขได้นะคะ ถ้าจะเกิดขึ้นก็คือทำให้แผลมันชิดขึ้น รากผมมันชิดขึ้น แต่ไม่เห็นมีใครทำกันไปตั้งเยอะแยะแล้วค่ะ มันมันเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีการปลูกผมช่วยได้มันไม่ได้ซีเรียส แต่มันนิดเดียวค่ะ มันไม่ได้เยอะอะไรค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้หลังจากที่ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดคุณบินอยากให้เรื่องนี้จบลงอย่างไรคะ
อืม พี่อยากให้ อยากให้เขา อยากให้เขาเป็นที่รักของคนอื่นๆนะคะ ของ ของแบบประชาชนที่ศรัทธาและปลื้มเขานะคะ นะคะ พี่ไม่ได้มีเจตนาไม่ชอบเขาหรืออะไร หรือจะไปโกรธแค้นใดๆนะคะ ก็อยากให้แบบ เขาออกมาเป็นที่รักด้วยการแบบ ไม่ ไม่ทำอะไรแบบนี้ค่ะ ยิ่งทำอะไรไปอะค่ะ พี่มองว่าแรงศรัทธามันจะยิ่งน้อยลงนะคะ ด้วย ด้วยความรักนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกน้องว่า พี่เองอะค่ะ พี่เป็นนักให้อภัยนะคะ ถามชีวิตพี่ได้เลยจากใครๆก็ได้ค่ะ พี่ให้อภัยคนมาเสมอนะคะ จะยังไงกับพี่พี่ก็ให้อภัยหมด ดังนั้นเนี่ย พี่ไม่เคยที่ เอ่อ จะไปคิดร้ายหรือว่าแบบ ทำให้เขาเสียชื่อใดๆ แล้วอีกประเด็นหนึ่งเขา เขาพูดขึ้นมาว่า เหมือนพี่จุดประกาย คำพูดบางอย่างที่ทำให้คนแห่มาว่าเขา พี่บอกเลยค่ะ พี่ไม่เคยจุดประกายเลย มีเขาเป็นผู้เริ่มต้นมาตลอดเลยอะค่ะ ในการออกคลิปแต่ละครั้งสัมภาษณ์อะค่ะ พี่ พี่ไม่เคยไปเริ่มต้นก่อนเลยค่ะ ก็เพราะฉะนั้นก็อยากให้เขาอะแบบ ให้เขาคิดได้ค่ะ พี่ว่าพี่คิดให้อภัยเขาดีกว่า เพราะว่า ให้อภัยคนที่ยังคิดไม่ได้เนี่ยถือว่าเป็นบุญนะคะ เขาควรจะคิดได้นะคะ ถ้าเขาคิดได้มันจะแบบ
แต่ว่ายืนยันจะไม่มีแต่ว่ายืนยันจะไม่มีในเรื่องของการฟ้องร้องใช่ไหมคะ
มันจะไม่เกิดเรื่องอย่างนี้เลยนะคะ คือ คือ
ในกรณีที่เกิดเนี่ยเกิดความเสียหายกับทางโรงพยาบาล จะฟ้องไหมครับจะฟ้องไหมครับถ้าเกิด
ค่ะ คือ คือพี่ขอเป็นเรื่องของการให้อภัยก่อนนะคะ ก็อยากให้น้องเขาจบนะคะ อยากให้น้องเขาไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ คือพี่เองก็เหนื่อยค่ะ บอกเลยว่าเหนื่อย แล้วเป็นคนที่ไม่ได้ชอบมีปัญหาอะไรกับใครเลยอะค่ะ พยายามคิดบวกเสมอเลย คิดว่าเอออย่างนี้อย่างนั้น เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ แต่เขาก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันเสื่อมเสีย มัน มันเริ่มเสียหายขึ้นมาอีกเรื่อยๆค่ะ ว่าเราสัญญาไม่ตรงบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
นั่นคือ
หรือว่าอยากให้หันหน้ามาเจอกันแล้วก็เคลียร์กันดีกว่าว่า ว่ายังไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าอยากแก้ไขตรงไหน
ได้ค่ะพี่ยินดีอยู่แล้วค่ะ พี่ยินดีอยู่แล้วค่ะ ถ้า เอ่อ เขาจะมาเคลียร์ใจกันนะคะ ว่า เออ แบบ ทำให้เขาแบบกระเทือนใจอะไรไปนะคะ แต่พี่ปิ่นยินดีเลยนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าปัจจุบันเขาน้องสวยแล้วอะค่ะ สวยแล้วอะค่ะ น่าจะมีความสุขนะคะ ถ้าพี่ปิ่นทำแล้วสวยแบบนี้พี่จะดีใจมากเลยนะคะ
ในส่วนที่เขาบอกผมไม่ขึ้นนี่คือต้องทำยังไงต่อครับแนะนำได้ไหม
ก็ ที่แจ้งไปเมื่อกี้นี้ค่ะว่ามันเพิ่งสามเดือนกับอีกห้าวันนะคะ
อ่า
พี่ปิ่นนับวันที่เขาทำจนถึงวันนี้คือสามเดือนห้าวัน แต่หลักการของเส้นผมอะค่ะ ต้องสามเดือนไปแล้วอะค่ะนะคะ แต่ว่าคุณหมอมีวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นในการผ่าตัดเพื่อป้องกันไม่ให้กระทบกระเทือนรากผม และแผลเป็นมันย่อมเกิดขึ้นบ้างนะคะ มี มี มีสกาขึ้นนะคะ นะคะ แล้วก็หมอใช้วิธีเย็บแบบชนิดที่เป็นทันสมัยที่สุด โดยที่ไม่ได้เย็บแบบการเย็บธรรมดาค่ะ ใช้สติชใช้แม็กซ์ เย็บเพื่อไม่ให้แบบไปโดนรากผมเลย เราพยายามทำทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ ในการป้องกันไม่ให้มีปัญหากับเส้นผม ที่สำคัญนะคะ มันนิดเดียวค่ะ มัน มันไม่ได้อะไรมาก แล้วมันอยู่ในหนังศีรษะค่ะ
อืม
นะคะ
ถ้าในกรณีถ้าเกิดทางทางคุณต้อมเขาจะเข้ามาคุยเข้ามาหรือถ้าเกิดเขามีตรงตำแหน่งไหนที่ไม่พอใจทางนี้ยินดีจะทำอะไรเพิ่มเติมให้เขาไหมครับ
อืม
ให้เขามาคุยก่อนดีกว่า
<chuckles> ขอแบบนั้นดีกว่าค่ะ เพราะว่าพี่เหนื่อยแล้วอะค่ะ รู้สึกว่าแบบ บางครั้งอะ ไม่ใช่ไม่เครียดนะคะ คือพี่ชี้แจงได้แต่ว่าพี่เครียดนะคะ
อืม
รู้แบบ รู้มาก่อนเลย รู้มาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะว่าจะเกิดสึนามิกับพี่
อืม
คือเขาพูดมาแล้วว่าจะเกิดสึนามิกับโรงพยาบาล เขาเงียบหายไปเนี่ย ไม่ใช่เป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าเขาเงียบไปเฉยๆนะ เขาบอกรู้จักสึนามิไหม สึนามิอ่ะ มันเงียบๆแต่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาใช้คำว่าอะไรนะ
สึนามิถ้ามาแล้วมันก็แบบหายไปในพริบตา
ไม่ ไม่ใช่ เขาใช้คำว่าหายนะอืม
หายนะ
อ๋อ
เขาพิมพ์ เขา พี่ พี่ พี่มีแคปชั่นตรงนี้มาค่ะ
อืม
มีแบบ แต่เขาไม่ส่งพี่โดยตรงนะคะ เขาคุยกันเอง บอกว่าความเงียบของเขาเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เงียบเฉยๆนะ รู้จักคำว่าสึนามิไหม สึนามิอ่ะ มันเงียบไป แต่ว่าภายในหนึ่งนาทีก็หายนะเลย พี่ก็ได้ยินคำนี้ รู้ว่าเราไม่ได้มีประเด็นอะไรเราผิดเลย แต่เราก็ไม่สบายใจว่าแบบอะไรอีกเนี่ย แล้วก็มาเนี่ยแหละค่ะรอบเนี้ย
อืมเท่ากับ
อืม
เท่ากับว่าที่เขาไปออกรายการและที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ทางโรงพยาบาล ได้รับผลกระทบใช่ไหมครับ
คือในแง่ดีก็มีนะคะ คนก็เห็นเห็นได้ด้วยว่าผลงานมันออกมาดีจริงๆ แล้วโรงพยาบาลก็ไม่ได้เคยเสียชื่ออะไรนะคะ พี่ก็ว่าคนเข้าใจมันก็มีเยอะนะคะ แต่ว่าที่มาชี้แจงเพราะว่าอย่างเช่นบอกสัญญาไม่ตรง มันมันกลายเป็นว่าโปรเทคเขาละ เออสัญญาไม่ใช่แบบแบบที่เราพูดใช่ไหมคะ ก็ก็คือเสียหายอะค่ะ ก็คือก็คือมีส่วนส่วนที่เสียหายในสองสามประเด็นที่บอกนะคะ ก็ก็เลยก็เลยแบบอยากจะชี้แจงค่ะว่า ชี้แจงว่ามันจริงๆพี่ปิ่นก็เข็ดเหมือนกันนะคะ <laughs> ถามว่าแบบว่าจากใจเลยนะคะ ถ้าถามว่าเขากลัวเราเขากลัวมาทำพี่ยังไม่รู้เลยว่าเขากลัวเพราะอะไรที่เขาบอกเขาไม่กล้ามาแล้วอะค่ะเออถ้าถ้าถามพี่จริงๆ ต้องถามใจพี่บ้างไหมว่าพี่กลัวไหมถ้าถามพี่บ้างไหมคะถูกไหมว่าแบบเจอแบบนี้พี่ก็
อืม
หนาวๆนะคะ รู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองไปเหมือนกันนะคะ ว่าแบบมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ยเชื่อไหมคะว่าเขาแค่อยากทานทุเรียนพี่ปิ่นส่งไปให้ที่บ้านเขาเลยนะคะ
เออ
ที่บ้านเขาอยู่ไกลๆมากนะคะ อันนี้ขอพูดเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะคะว่าจากหัวใจเราอะค่ะ ที่เราแบบดูแลน้องแบบเต็มที่หมอทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้น้องสวย ไม่ใช่เฉพาะน้องต้อมนะคะ คนไข้ทุกคนนะคะ คือพี่อยากให้แบบออกมาแล้วสวยอะเพราะผู้หญิงอยากสวยถูกไหมคะ
อืม
เนาะ
โอเคถ้าอย่าง
<laughs>
นี่ค่
นั้นโอเคก็วันนี้
ค่ะ
ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ <laughs>